สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB นะคะ จะมาอัปเดตนับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง ซึ่งก็เป็นบทสัมภาษณ์ของน้องๆวง INTO1 นะคะ ว่าน้องๆอยากทำอะไรกันบ้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมฤดูหนาวนะคะ ก็ไปดูกันทีละคนเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่น้อง Liuyu นะคะ น้องก็ให้สัมภาษณ์ว่า นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เมื่องานมหกรรมหิมะใกล้เข้ามา ผมอยากจะลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับหิมะดูบ้างครับ หากมีเวลา เรื่องที่ผมอยากจะทำมากที่สุดคือเรียนเต้นรำน้ำแข็ง Ice Dance ผมอยากสัมผัสความรู้สึกของการเต้นตามจังหวะดนตรีบนน้ำแข็งจริง ๆ ครับ ส่วนน้อง Santa นะคะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดคือปั้นตุ๊กตาหิมะ เพราะทุกคนจะแต่งตัว สวมหมวก เติมจมูก และมือทั้งสองข้างให้ตุ๊กตาหิมะไปด้วยกันสนุกมากๆเลยครับ ส่วนน้อง Mika นะคะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดคือสงครามขว้างหิมะครับ เพราะมันน่าตื่นเต้นและสนุก ผมจึงอยากสัมผัสมันไปกับทุกคน ส่วนน้อง Nine นะคะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดก็คือไปพระราชวังต้องห้ามอีกครั้งในหิมะแรกครับ เพราะครั้งสุดท้ายที่ผมไปที่นั่นคือฤดูร้อน ทุกคนบอกว่าปักกิ่งในช่วงหิมะตกนั้นยังมีเซอร์ไพรส์อยู่อีกครับ ส่วนน้อง Linmo นะคะ เมื่องานมหกรรมหิมะใกล้เข้ามา ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งรอคอยหิมะหนาๆที่ปกคลุมไปทั่ว เพราะความงดงามหลังหิมะตกไม่มีวันสิ้นสุด สิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นท่ามกลางหิมะตกไม่มีวันน่าเบื่อ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง ส่วนน้อง Boyuan นะคะ เมื่องานมหกรรมหิมะใกล้เข้ามา ยิ่งเวลาผ่านไปผมยิ่งรอคอยให้ผู้คนทั่วโลกมองเห็นปักกิ่งที่งดงามหลังจากที่หิมะตกครับ เพราะหลังจากหิมะตกแล้วยังมีของอร่อยให้ได้สัมผัสอีกมากมาย หวังว่าทุกคนจะได้รับมนต์เสน่ห์แห่งฤดูหนาวที่ปักกิ่ง นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง น้อง Jiayuan นะคะ บ้านเกิดของผมอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือของจีนครับ หิมะมักจะตกในฤดูหนาวที่นั่น ตอนผมยังเป็นเด็กชอบปั้นตุ๊กตาหิมะมากครับ ในตอนนั้นทันทีที่ปิดเทอม ผมก็จะนัดเพื่อนๆของผมไปเล่นสเก็ต ปั้นตุ๊กตาหิมะ ฤดูหนาวนี้อยากสัมผัสความสุขในวัยเด็กกับทุกคนจริงๆ น้อง Patrick นะคะ เมื่องานมหกรรมหิมะใกล้เข้ามา ยิ่งตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะผมได้ยินมาว่าฤดูหนาวที่ปักกิ่งงดงามมาก ผมอยากจะปั้นตุ๊กตาหิมะกับทุกคนครับ สงครามขว้างหิมะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง น้องเคอหยีนะคะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดคือปั้นตุ๊กตาหิมะกับทุกคนครับ เพราะผมรู้ว่าปักกิ่งในเวลาหลังจากที่หิมะตกงดงามมากครับ เลยอยากแบ่งปันความงดงามนี้ให้กับทุกคนครับ สุดท้ายนะคะ น้อง AK นะคะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง เรื่องหนึ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดคือการไปเล่นสกี เพราะผมได้ยินมาว่าลานสกีที่ปักกิ่งนั้นน่าสนใจมากครับ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่น้องๆอยากทำในหลายๆ อย่างที่เกี่ยวกับหิมะนะคะ ส่วนมากจะปั้นตุ๊กตาหิมะเล่นหิมะขว้างหิมะกันเนาะ นับถอยหลัง 100 วันสู่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งกันค่ะ ก็หวังว่าน้องๆจะได้ทำกิจกรรมที่อยากทำสมใจนะคะ บางทีก็อยากให้ประเทศไทยมีหิมะบ้างเหมือนกันนะคะ อยากทำกิจกรรมเกี่ยวกับหิมะบ้าง แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เล่นน้ำฝนกันไปก่อนนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับน้องๆวง INTO1 อีก และบีบีคิดว่าน่าสนใจบีบีจะนำมาเมาส์กับทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย